สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด แรงสุดขั้ว แขก คำผกาถามลั่น จะเป็นหมาหรือจะเป็นคน ลักขณา ปัณวิชัยหรือแขก นักเขียนเจ้าของนามปากกา คำผกา ผู้ดำเนินรายการ และนักวิจารณ์สังคมชื่อดัง เขียนบทความเรื่อง หมาและเห็บของหมา มีเนื้อหาดังนี้ ทุกครั้งที่จะเขียนว่ารัฐบาลนี้ล้มเหลวในการบริหารประเทศในทุกมิติ ไม่ว่าจะเป็นสังคม เศรษฐกิจ การเมือง ฉันก็ลังเลตลอดว่าเราสามารถใช้คำว่าล้มเหลวกับรัฐบาลนี้หรือไม่ ถ้ารัฐบาลนี้เป็นรัฐบาลที่ขึ้นสู่อำนาจในกลไกของระบอบประชาธิปไตย ได้รับความไว้วางใจจากประชาชนล้นหลาม ชนะการเลือกตั้งได้เสียงข้างมากเข้าสภา และตัวนายกก็มาจากแคนดิเดตของพรรคการเมืองที่ได้เสียงข้างมาก ได้รับการโหวตจากสภาที่สมาชิกสภามาจากการเลือกตั้งทั้ง 500 คน ไม่ใช่สภาที่มีสว 250 คนมาจากการแต่งตั้งของหัวหน้าคณะรัฐประหาร ถ้าเราอยู่ภายใต้รัฐบาลที่มาตามครรลองประชาธิปไตยแบบนั้น แล้วบริหารประเทศล้มเหลวเช่นนี้ สิ่งที่เกิดขึ้นอย่างแน่นอนคือ ท่ามกลางเสียงแช่งด่าจากทุกสารทิศ จะทำให้รัฐบาลถูกฝ่ายค้านอภิปรายไม่ไว้วางใจ แรงกดดันทั้งในสภาและนอกสภาจะมากพอที่จะทำให้รัฐบาลต้องตัดสินใจยุบสภา และเป็นโอกาสที่ดีที่ประชาชนจะได้เลือกคนอื่น พรรคอื่นไปทำงานในฐานะรัฐบาลแทนพรรคเดิมที่อุตส่าห์ไว้ใจแต่เสือกทำงานไม่เป็น หรือถ้ารัฐบาลห่วยๆนี้ดันทุรังจะอยู่ในอำนาจต่อ ก็น่าจะเจอม็อบแบบเบิ่มๆ ทั้งม็อบหมอ ม็อบบุคลากรทางการแพทย์ ม็อบนักธุรกิจ ม็อบคนทำงานกลางคืน ม็อบภัตตาคาร ร้านอาหาร หรืออย่างแย่ที่สุด หากรัฐบาลอยากอยู่ในอำนาจต่อมากๆๆๆๆ อีรัฐบาลนี้ก็ต้องรีบกลับตัวกลับใจ พยายามแก้ไขข้อผิดพลาด พยายามทำงานให้ดีขึ้น เพื่อซื้อใจประชาชนกลับคืนมา เช่น ยังแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจไม่ได้ ก็อาจจะขายผ้าเอาหน้ารอด ด้วยการใช้ทุกกำลังภายในไปเอาไฟเซอร์ หรือโมเดอร์นามาฉีดให้ประชาชนเพื่อลดกระแสการด่าไปก่อน เป็นต้น พูดง่ายๆก็คือ ถ้าที่มาของอำนาจรัฐของรัฐบาลมันยึดโยงกับประชาชน แย่เท่ากับแย่ มันก็ต้องแก้ปัญหาโดยอิงอยู่กับคะแนนนิยมของประชาชน ต่อให้เป็นการซื้อใจประชาชน อย่างน้อยมันก็ต้องมีประชาชนอยู่ในโจทย์นั้น ไม่มีทางเป็นอื่น แต่สำหรับรัฐบาลที่ประยุทธ์เป็นนายกอยู่ตอนนี้จะบอกว่าทำงานไม่เป็นบริหารผิดพลาดฉันคิดว่าไม่ใช่อย่างนั้นเสียทีเดียวแต่ประยุทธ์และพวกขึ้นสู่อำนาจด้วยการรัฐประหารต่อด้วยการออกแบบรัฐธรรมนูญในกลเกมการทำประชามติรับรองความชอบธรรมของรัฐธรรมนูญนั้นให้ตนเองได้กลับมาอยู่ในอำนาจผ่านพิธีกรรมการเลือกตั้งโดยมีตัวแสดงประกอบเป็นนักการเมืองพรรคการเมืองที่เข้าเล่นในฐานะพรรคร่วมรัฐบาลและพรรคฝ่ายค้าน โจทย์ในการทำงานของพวกเขาคือ 1. ทำอย่างไรจะอยู่ในอำนาจได้นานที่สุด 2. ทำอย่างไรจะใช้อำนาจรัฐที่มีอยู่ในมือสร้างประโยชน์ให้กับตนและตอบแทนให้กับพวกพ้องของตนมากที่สุด ในภาวะวิกฤตโรคระบาดสิ่งที่รัฐบาลปกติทำนั้นเรียบง่ายมากนั่นคือประคองภาวะเศรษฐกิจให้บอบช้ำน้อยที่สุดเงินงบประมาณที่มีต้องใช้ไปกับการเยียวยาและฟื้นฟูเศรษฐกิจจากนั้นต้องใช้ทั้งเงินและสรรพกำลังไปกับการจัดหาจัดซื้อวัคซีนที่คุณภาพดีที่สุดมาฉีดให้กับประชาชนเพื่อสร้างภูมิคุ้มกันหมู่สุดท้ายเตรียมแผนการพัฒนาเศรษฐกิจในช่วงเปลี่ยนผ่านหลังวิกฤตคลี่คลายลงแต่โลกอาจไม่เหมือนเดิม แต่สิ่งที่รัฐบาลไทยทำกลับตรงกันข้ามแทนที่จะจัดการรับมือกับปัญหาอย่างเรียบๆง่ายๆเช่นหาวัคซีนมาฉีดให้เยอะที่สุดเร็วที่สุดเพราะวิกฤตโรคระบาดในเชิงกายภาพมันไม่ได้ซับซ้อนความซับซ้อนอยู่ที่การฟื้นฟูประเทศหลังวิกฤตมากกว่ารัฐบาลไทยกลับฉวยใช้วิกฤตนี้จัดตั้งคณะบริหารขึ้นมาอีกชุดหนึ่งชื่อสบคพร้อมประกาศใช้พรกฉุกเฉินต่อเนื่องยาวนานซึ่งโดยในของมันก็เท่ากับเป็นการยึดอำนาจมาจากรัฐสภาสิ่งที่เกิดขึ้นแต่ไม่มีใครกล้ายอมรับออกมาตรงๆก็คือเราเหมือนมีอำนาจรัฐเถื่อนที่ซ้อนอยู่บนอำนาจรัฐตามรัฐธรรมนูญอยู่อำนาจรัฐตามรัฐธรรมนูญคือรัฐบาลของพรรคร่วมรัฐบาลครม.และมีนายกชื่อประยุทธ์อำนาจรัฐที่ซ้อนทับไปข้างบนคือสบค.มีปลัดกระทรวงทุกกระทรวงมีเลขาสมช.มีหน่วยงานความมั่นคงเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของสบค.และมีหัวหน้าสบค.ทุกชุดชื่อประยุทธ์ แค่มีรัฐบาลจากรัฐธรรมนูญปี 2560 ก็ว่าเหนื่อยแล้วเรายังมาเจอรัฐบาลต้องเป็นหมันไปจากการมีสบค.ซ้ำเข้าไปอีกดังนั้นจึงไม่ต้องแปลกใจที่การบริหารประเทศภายใต้สถานการณ์โรคระบาดของเรามันจะเป็นอย่างที่เห็นอยู่ทุกวันนี้นั่นคือการบริหารให้ประชาชนต้องฉิบหายขายตัวไปโดยไม่จำเป็นเรื่อยๆ เราเป็นประเทศเดียวที่สั่งล็อกดาวน์สั่งปิดกิจการของเอกชนสั่ง work from home โดยไม่มีมาตรการชดเชยรายได้หรือชดเชยความเสียหายให้เจ้าของธุรกิจเราเป็นประเทศที่พึ่งพิงรายได้จากการท่องเที่ยวและรัฐบาลมีรายได้จากภาษีของกิจกรรมทางเศรษฐกิจที่เกี่ยวข้องกับการท่องเที่ยวมาไม่รู้เท่าไหร่ต่อเท่าไหร่ แต่ในภาวะที่อุตสาหกรรมท่องเที่ยวเข้าตาจน รัฐบาลไม่เคยไปอุ้มชูดูแลใดๆทั้งสิ้น ในขณะที่ทั้งโลกเขาแจกชุดตรวจ Rapid Test ให้ประชาชนมานานนับปี เพื่อผลในการคัดกรองเบื้องต้น ประเทศไทยเพิ่งจะอนุมัติให้ประชาชนเข้าถึง Rapid Test ในเวลาที่แทบจะเรียกได้ว่าสายเกินไป สาหัสกว่านั้น ราคา Rapid Test ของเราก็แพงกว่าที่มนุษย์มนาคนอื่นในโลกเขาใช้กันอย่างประหลาดใจ ส่วนความโอ้ละพ่อของเรื่องวัคซีนนั้นไม่ต้องพูดถึงไม่มีประเทศไหนในโลกนี้ที่ให้ประชาชนควักกระเป๋าจ่ายค่าวัคซีนเอง เพราะวัคซีนนั้นราคาโดสละไม่กี่ร้อยบาท รัฐใช้เงินไม่มากเลย เมื่อเทียบกับงบประมาณทั้งหมดที่รัฐมีให้ใช้แต่คนไทยถ้าอยากได้วัคซีนที่ดีที่สุดอย่างไฟเซอร์หรือโมเดอร์นาต้องควักเงินจ่ายเองควักเงินจ่ายเองไม่เท่าไหร่ สิ่งที่โอละพ่อกว่าการจ่ายเงินเองคือต้องแย่งกันจองเหมือนชิงเปรต แย่งจองเหมือนชิงเปรตไม่พอ กระบวนการนำเข้าวัคซีนของเอกชนยังต้องเผชิญกับอุปสรรคอันแสนจะ surreal เหนือจริง ทั้งการฟาดฟันกันระหว่างองค์การเภสัชกรรมกับเอกชนที่จะนำเข้า จนป่านนี้ยังไม่รู้เลยว่าเขาทำสัญญากันอย่างไรกันแน่ และวัคซีนมาเมื่อไหร่ คนที่จองไว้จะได้ครบทุกคนไหม surreal หนักยิ่งกว่านั้น คือวัคซีนหลักของประเทศที่บอกประชาชนเอาไว้คือแอสตราเซเนกากลับไม่ได้ไม่มาตามนัด ตามมาด้วยการเปิดเผยจดหมายจากแอสตราถึงรัฐบาลไทย ในเนื้อความที่ไม่ตรงไม่เหมือนกับที่รัฐบาลบอกเอาไว้กับประชาชน ที่บอกว่าภายในสิ้นปีนี้จะได้ 60 ล้านโดส ก็กลายเป็นว่า 60 ล้านโดส อาจจะครบในเดือนพฤษภาคมปีหน้าแล้วยังมีความพยายามสั่งซื้อวัคซีนซิโนแวคที่ประสิทธิภาพต่ำสุดเมื่อเทียบกับยี่ห้ออื่นอย่างต่อเนื่อง เพียงเพราะสั่งเมื่อไรก็มีของส่ง ระบบสาธารณสุขของเรากำลังจะพังทลาย เศรษฐกิจของเรากำลังจะล่มสลาย ประชาชนเกือบครึ่งประเทศเสี่ยงต่อการกลายเป็นคนยากจนเฉียบพลัน หนี้ครัวเรือนจะแตะที่ 100% วันไหนไม่มีใครรู้หนี้สาธารณะของเราสูงที่สุดในยามที่อำนาจการตรวจสอบการใช้เงินงบประมาณของรัฐบาลอ่อนแอที่สุด เด็กและเยาวชนของเราไม่ได้ไปโรงเรียน ไม่มีวัคซีน และเคว้งคว้างอยู่ในระบบการศึกษาที่ล้มเหลวในทุกด้าน ทางออกของปัญหาไม่ใช่การเรียกร้องให้รัฐบาลทำงานเพื่อประชาชน ทางออกของปัญหาคือรัฐบาลที่ไม่ได้มาจากประชาชนต้องออกไปเดี๋ยวนี้ ถ้าประชาชนไทยไม่มีรัฐบาลที่มาจากประชาชนก็เท่ากับเราเป็นหมาที่มีชีวิตเหลือเพียงเลี้ยงเห็บให้อ้วนพี เรามีแค่สองทางเลือกจะเป็นหมาหรือเป็นคน แต่สิ่งเดียวที่เราจะไม่มีวันเป็นคือลดตัวลงไปเป็นลูกน้องเห็บ ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากมติชนสุดสัปดาห์ อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งคอมเมนต์แสดงความคิดเห็น ขอบคุณที่รับชม แล้วเจอกันใหม่ค่ะ